มีตัวแทนเอาไว้แล้ว ทัพเรือใบไร้กังวลหากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตัดสินใจอำลาทีมในอนาคต ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากมายในโลกลูกหนังพวกเขาไล่กวาดแชมป์มาแล้วทุกรายการที่ลงเล่นและเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์มาได้อย่างยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามแม้แฟนบอลทั่วโลกจะรับรู้กันอยู่แล้วว่าทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเงินถังเป็นทีมที่สามารถไล่ซื้อนักเตะตามที่ต้องการได้แต่ทว่าหากปราศจากกุนซือชาวสเปนิชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าประวัติศาสตร์ของทัพเรือใบสีฟ้าอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้ก็เป็นได้ทำให้แฟนบอลของทัพเรือใบสีฟ้าส่วนหนึ่งต่างกลุ้มอกกลุ้มใจกันว่าถ้านายใหญ่ของพวกเขาอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าวางมือไปทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังคงครองความยิ่งใหญ่แบบเดิมได้ไหมหรือทิศทางของสโมสรจะเป็นอย่างไรหรือจะตกต่ำเหมือนเพื่อนร่วมเมืองของพวกเขาหรือเปล่าอย่างไรก็ตามทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยหากพวกเขาต้องเสียเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไปพวกเขาก็ได้วางตัวแทนในอนาคตเอาไว้แล้วโดยเป็นทางด้านอังเกลซานเชสมูนยอสยอดกุนซือของคิโรนาจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนโดยผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทาบทามเขามาแทนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเอาไว้นานแล้วใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ